สวัสดีครับพี่
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
สมพรผิวนวลครับ
สมพรพี่น้อยมีชื่อเล่นไหมพี่
ครับ พรครับพรครับ
พี่พรนะอ่าพี่พรพี่พรอยู่ที่ไหนในบ้านเลย
ครับ อยู่บ้านนางเผาครับตำบลดอนแลนในอำเภอรัตนสุรินทร์นี่ครับ
อ๋อสุรินทร์อำเภอรัตนะเนี่ยนะครับ
สุรินทร์ ครับรัตนบุรีครับ
อืม
ครับ
เอ่อมีอาชีพทำอะไรพี่อ่ะ
ผมทำนาด้วยแล้วก็ทำไร่ด้วยทำทำสวนยางครับ
อืม
ครับทำไร่ด้วย
เรียกว่าเป็นเกษตรกร
ครับเป็นเกษตรกรครับ
อ่า
ครับ
ทำมานานยัง
ก็ยางเนี่ยเพิ่งปลูกได้เจ็ดแปดเดือนเข้านี่ครับ
อืม
ครับ
ครับครับแล้วแล้วอ่าปกติเราก็ทำนาทำไร่ทำสวนเนี่ยนะครับ
ครับครับผมครับ
อ่าแล้วมีปัญหาสุขภาพอะไรไหม
ครับมีครับมีผมเป็นโรคภูมิแพ้ครับเป็นโอ้เป็นมานานมากครับประมาณสิบกว่าปีตั้งแต่ลูกยังเล็กอยู่ครับตอนนี้ก็อยู่ป
ครับ
หกแล้ว
โอ้เป็นภูมิแพ้
ครับลูก ครับภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้แบบไหนอ่ะ
ภูมิแพ้คือถ้าเจอฝุ่นพวกฝุ่นละอองต่างๆแล้วก็อากาศหนาวนี่จะจะจาม
ครับ อืม
แล้วก็น้ำมูกจะไหล
อืม
จะหายใจเข้าจะไม่คือไม่ค่อยสะดวกอ่ะจะกระวนกระวายคือทรมานมากเลย
อืม อืม
ครับทรมานมานานจริงๆเลย
อืม
คือไปหาหมอที่โรงพยาบาลหรือหรือไปซื้อยามากินก็เพียงแค่บรรเทาไว้แค่นั้น
ครับ ครับ
ครับ
ครับแล้วหมอบอกไหมว่ามาว่าอาการแบบเนี้ยมันเป็นขนาดไหน
หมอ ครับหมอบอกว่าอาการโรคนี้คือต้องหลีกเลี่ยงจะไม่หาย
มันเป็นยังไง
ครับหมอว่าจะจะไม่หายครับบอกว่าอย่างนั้นครับจะไม่หาย
จะไม่หาย แต่ว่าต้องใช้วิธีหลีกเลี่ยงเอา
ครับคือหลีกเลี่ยงเอาถ้า
หลีกเลี่ยงจากอะไรบ้าง
คือแพ้ตัวไหนถ้าถ้าแพ้ฝุ่นก็ต้องหลีกเลี่ยงฝุ่น
หลีกเลี่ยงฝุ่น
ครับคือเพราะว่าอากาศหนาวมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วยังไงยังไง
เออ เออเออเออ
ยังไง ยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วครับครับ
เอออากาศหนาวแพ้ฝุ่น
ครับ ครับ
ครับฝน
ครับฝน
ฝนอย่างนี้แล้วเรามีอาชีพเกษตรกรด้วย
ครับ ครับอยู่
มันเลี่ยงไม่ได้
ครับผมเลี่ยงไม่ได้เพราะ
อืม แล้วเป็นนี่เป็นถึงขนาดไหน
โอ้เป็นททรมานมากผมว่ารุนแรงเลยแหละผมผมผมเป็นเป็นเป็นมากเลยนะ
อืม อาการที่มันมัน
อาการนี่
มันเป็นนี่
คือน้ำมูกจะไหลถ้าไม่กินยาคือระงับไว้นี่จะไหลทั้งวันเลยอ่ะจะหยดหยดไปเลยเวลาเดินนี่จะหยดเลยอ่ะ
อืม เดินนี่น้ำมูกหยดไปเลย
เออน้ำมูกหยดไปเลยอ่ะแล้วก็ปวดหัวแล้วก็คือมึนทั้งหัวหายใจเข้าคือจะไม่สะดวก
อืม อืม อืม
ก็ต้องคือคืออย่างเดียวคือกินยากินยาระงับไว้แล้วก็นอนคืองานก็เสียอีกไม่ได้ทำทำงาน
อืม
ครับต้องยาซูริดินต้องซื้อกินประจำเลย
ยาอะไรนะ
คือซูริดินครับที่ที่ที่ระงับระงับไว้นะครับครับคือหมอแนะนำ
อ๋อสุริดินที่คุณหมอแนะนำนะนะอ่าระงับไว้ อืม
แล้วก็พอทานเข้าก็ก็หายอยู่คือบทฤทธิ์ยาก็ขึ้นมาอีกเหมือนเดิม
อืม
ครับหายช่วงช่วงระยะหนึ่ง
แล้วเราต้องทานบ่อยขนาดไหน
เดือนหนึ่งอยู่ประมาณสักสี่แผงครับแผงแผงหนึ่งก็แผงหนึ่งอยู่ประมาณสิบเม็ด
เดือนหนึ่งสี่แผงแผงหนึ่งก็ สิบเม็ด
ครับเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งสี่แผงก็ประมาณสี่สิบเม็ด
ครับประมาณนั้นเลยครับ
โอ้เรียกว่าเป็นกันเกือบทุกวันแหละ
คือคือ โอ้โหเป็น คือคือเว้นวันเลยคือทานยาระงับไว้วันนี้
ครับ
คือพรุ่งนี้ก็ก็เป็นอีกแล้ว
เป็นอีกแล้ว
คือคือเว้นวันเว้นวันเลยครับตื่นขึ้นมาตอนเช้านี่อาการจะคือจะจามจะไอจะน้ำมูกนี่จะไหลคือจะเป็นมาเรื่อยๆโอ้ผมทรมานมากเลยโรคนี้
อืม อืมอืม
คือว่าจะหายาที่ไหนมาทานถึงจะหายผมว่างั้น
อืม อืม
ครับ
เป็นมาเป็นสิบกว่าปีแล้ว
ครับสิบกว่าปี
แล้วก็ไปหาหมอตลอดเลยไหม
ครับ ก็ไปหาหมออยู่ว่าหมอที่ไหนคือหมอรักษารักษาภูมิแพ้เนี่ยว่าดีๆนี่ก็ไปหาที่โรงแพทย์นี่ก็ไปหามาก็กินยาก็คือระงับไว้ช่วงนั้นก็เป็นมาเหมือนเดิม
ครับ อืม อืม อืม
ครับคือเขาเขาให้หลีกหลีกเลี่ยงอย่างเดียว
แล้วกินยาพื้นบ้านกินยาต้มยาอะไรงี้ที่คนแนะนำมีไหม
ยาพื้นบ้านก็กินคือ
อืม
ก่อนที่ผมจะมารู้จักสมุนไพรตัวนี้
อ่า
คือผมเขาเขาจะมียาสมุนไพรที่มาขายในคลองถมจะเป็นจะเป็นห่อและให้มาสูบเออสูบเข้าไปแล้วก็อาการแล้วจะดีขึ้นเขาว่าจะหาย
ครับ เป็นห่อเป็นห่ออ่า เออ
ผมมาสูบแล้วก็อยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ไม่เห็นเป็นอะไรเกิดขึ้น
เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เป็นเหมือนเดิม
<laughs> ไม่ไม่มีอะไรเลย ยิ่งเป็นเยอะกว่าเก่า
เออเป็นเยอะกว่าเก่า
ถ้าเจอถ้าเจอตัวถ้าเจอบุหรี่นี่โอ้โหจะมากเลยครับ
อืม
ที่คนสูบบุหรี่นี่ถ้าเจอตัวนั้นโอ้โหน้ำมูกจะไหล
อืมเหรอ
ครับมากเลยตัวนี้ครับถ้าเจอบุหรี่
อาการนี่น้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหลเลยว่างั้นน่ะ
โอ้ไหลน้ำมูกน้ำตาไหลแล้วก็ทรมานโอ้โห
ทรมานหายใจ
กระวน หายใจก็ไม่สะดวกหายใจคือคือไม่ไม่เต็มที่มันจะเหนื่อยหายใจ
อืม อืม
คือเราเกษตรกรรมเราต้องทำงานจะหลีกเลี่ยงยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว
นะโอ้โหเป็นหนักน่าดูเลย
<laughs> ครับครับ ครับครับเป็นหนักมาก
แล้วแล้วแล้วกลางค่ำกลางคืนนี่นอนนี่นอนหลับติดสบายดีไหมหรือว่ายังไง
ครับกลางค่ำกลางคืนก็ทานตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันจะผิดปกติมาก
เป็นนะ อืม
คือช่วงวันแรกที่ทานเข้าไปคืออาการนี่จะสอให้เห็นเลย
อืม อืม
คือแล้วก็จะเป็นเยอะกว่าเก่าเลยนะครับ จะจะเป็นมากกว่าเก่าเลย
อ๋อ ตอนตอนตอนเอ่อ
ตอนตอนตอนแรกครับที่ทานเข้าไปครับ
ตอนแรกที่มีคนมาแนะนำเนี่ยนะ
ครับที่มาแนะนำแล้วก็เอามาคือ
อ๋อใครใครเป็นคนแนะนำให้พี่มาทาน
พี่พี่พี่สมบูรณ์ครับ
พี่สมบูรณ์
ครับพี่สมบูรณ์
พี่สมบูรณ์คนคนที่ไหนใกล้ข้างข้างบ้านกันหรือว่ายังไง
คนที่ใกล้ๆกันเพื่อนกันนี่รู้จักกันมากเลยเลยครับ
อ๋อพี่สมบูรณ์
คือ คือผมจะไม่มาหรอกคือผมหลีกเลี่ยงมากเลยผมหลีกเลี่ยงคือสี่ห้าครั้งหนึ่งผมถึงได้มา
อ๋อนี่คือหมายถึงว่าเขามาแนะนำให้แล้วสี่ห้าครั้งนี่ก็ไม่ยอมไม่เชื่อ
ครับ ไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
เออเพราะ
ผมพูดง่ายๆคือไม่ค่อยเชื่อคนง่าย
เออเพราะว่าเราลองมาเยอะแล้ว
ๆคือ ครับลองมาเยอะแล้วหลายคือพูดง่ายๆคือไปหาหมอที่ไหนก็ไม่หายมันจะหายได้ไงผมว่าแก้สมุนไพรตรงนี้
เออเออเออ
นั่นแหละครับ
เออ
คือคือไม่เชื่อ
แกก็มาคะยั้นคะยอให้กินให้ได้
ครับครับคือคือให้มาให้มาขยันขยอให้กินนี่แหละให้ทานนี่แหละครับ
อืม อืม
คือผมว่ามันมันถ้าหายนี่ ผมก็ว่าโอ้ที่สุดเลยแหละ
อ่า
ครับผมผมคือมั่นใจในสินค้าเพราะว่าตัวอื่นคือทานเข้าไปเนี่ยมันจะคือแค่ระงับ
อืม
แต่ตัวนี้คือทานเข้าไปแล้วคือ มันจะไม่มีอาการออกไม่ไม่เป็นหรอกพูดง่ายๆ
อืมตอนแรกนี่เขาเขาพอเข้ามาแนะนำให้ทานแล้วนี่อ่าวิธีการการการดื่มของพี่นี่ดื่มยังไง
จะ ผมดื่มตอนแรกเนี่ยผมจะดื่มช่วงก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้าผมจะดื่มแค่ครึ่งแก้วนะแก้วมันจะมีแก้วอยู่ข้างใน
ก่อนนอน ตอนเช้า ครึ่งแก้วอ่ามันจะมีแก้วอยู่ในข้างในใช่ประมาณสิบห้าซีซี
ครับครึ่งแก้วผมไม่ได้ผม ครับผมครับผมผม
ประมาณสิบห้าซีซี
ครับ
ดื่มไปวันแรกนี่ มันมีปฏิกิริยาไง
ปฏิกิริยาคือตอนที่ดื่มเข้าไปครับ
อืม
ช่วงตอนเย็นผมไปเอามา
อ่าตอนเย็นไปเอามา
แล้วก็ปฏิกิริยาคืออาการนี่ภูมิแพ้นี่จะมันจะเริ่มขึ้นทวีความรุนแรงเลยผมนอนนะแต่ผมยังไม่กินยานะผมจะลองยาตัวนี้ว่าจะเป็นยังไง
อ๋อ อ่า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 
พอตื่นขึ้นมาตอนเช้าครับตอนเช้านี่โอ้โหหนักเลยอ่ะ
อืม
จะออกมาคือโอ้โห
มันเป็นยังไง
คือเดินนี่หยดเลยอ่ะ
น้ำมูก
น้ำมูกนี่จะหยดเลยแล้ว
น้ำมูก หมายถึงว่าเรากินไปกลางคืน
ครับ
แล้วตอนเช้ามานี่
โอ้ออก
มันมันเหมือนกระทุ้งออกมาเลย
ครับ เออกระทุ้งออกมาเลย
อ่า
คือยาตัวที่ซูริดินนี่ผมกินคือเป็นยาที่ระงับไว้ถ้าทานตัวนี้เข้าไปนี่มันจะหยุด
ครับ
หยุดทันทีเลยนะ
อ่ามันจะหยุด
แต่ผมทานเข้าไปไม่หยุดนะ โอ้โห
คือถ้าเป็นยาที่ที่เราเคยกินอยู่เป็นประจำที่คุณหมอแนะนำ
ครับครับครับ
กินแล้วน้ำมูกจะหยุด
ครับจะหยุดเลย
แต่พอเราดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรบอดี้พลัสไปแล้วเนี่ยทีนี้น้ำมูกยิ่งไหล
ครับ โอ้โหยิ่งออกเยอะเลย
ยิ่งออกเยอะเลย
ครับผมพาลูกมาที่
แล้วทำไง ตกใจไหม
ตกใจเหมือนกันครับทำไมเป็นอย่างนี้ผมว่า
ตกใจเออทำไมเป็นงี้
เออทำไมทำไมไม่ให้เป็นเราเป็นแรงกว่าเขา
เออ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 แล้วยังไงแล้วยังไงโทรไปปรึกษา
ครับคือ คือผมมาที่ที่ว่าการอำเภอพาลูกมาถ่ายบัตรถ่ายบัตรประชาชน
อืม อืม ครับ
ทีนี้โอ้โหผมเดินเข้าไปนี่ผมอายคนนะพูดง่ายๆอายที่คนเข้ามาเยอะ
เออ ต้องมีผ้า
น้ำมูกจะจะไหลเกลือผ้าก็ต้องอุดไปคือโอ้โหทรมานมากเลยคือผมบอกให้ลูกรออยู่นี่แต่ผมผมออกมาข้างนอกผมก็มานอนที่เก้าอี้ข้างนอก
เออเออ เออ เออเออ
มานอนรอลูกอ่ะ
อืม
พอตกตอนเย็นมาคืออาการเริ่มเริ่มเริ่มมันจะหยุดลงหยุดลงหยุดลง
อืม แล้วอ่าหลังจากเรา กินไปแล้วเนี่ยวันแรกมีอาการอย่างนี้แล้วไปอำเภอกลับมาแล้วเนี่ยเออแล้วคืนที่สองกินต่อไหมหลังจากน้ำมูก
ต่อครับต่อเลยครับ
อ่าต่อเลยใช่ไหม
ครับต่อเลยครับ
อืม
คือก็ทานตามที่ที่ที่บอกแหละครับคือช่วงเช้า
นะครับ
ช่วงเช้าคือตื่นขึ้นมาก็ทานเลยท้องว่างนี่อาการนี่จะจะคือจะดีนะ
อืม
ครับจะถ้าท้องว่างนี่จะเห็นเห็นเห็นผลดีเลยคือจะจะ
อืม
ทานเข้าไปนี่มันจะร้อนจะมันจะไล่ในตัวเราเลยครับ
อืมอืม
ครับแล้วก็ไปทำงานนี่มันจะไม่ไม่ไม่ค่อยเหนื่อยเหมือนแต่ก่อน
อืม
ครับแต่ก่อนนี่คือวันหนึ่งนี่ทานกาแฟนี่อยู่ประมาณสักสี่ซอง
โอ้กินกาแฟวันละสี่ซองเลยเหรอพี่อ่ะ
นะปกตินะ ผมผมกินสี่ซองเลยนะครับ
โอ้
ประมาณสี่ซองคือตอนนี้คือลดอยู่เหลืออยู่ซองเดียวคือตัวนี้เข้าไปคือคือมันจะมันจะไม่ค่อยเหนื่อยครับคือทำงานนี่
เราไม่ค่อยเหนื่อยเราก็เลยไม่น่ากินกาแฟ
ครับไม่ค่อยเหนื่อย ครับครับ
อ๋อ
ครับผม
อ่า
ตัวนี้ผมว่าผมว่าดีดีแน่นอนครับ
อืม
ครับถ้าทานนี่คือพูดง่ายๆคือมันเห็นผลไวครับไม่ต้องรอสิบห้าวันยี่สิบวัน
อืม
คือพอทานเข้าไปวันนี้
อืม
แล้วก็อาการนี่จะจะออกให้เห็นเลยจะส่อให้เห็นเลยครับ
จะออกให้เห็นเลยจะมีปฏิกิริยาตอบโต้เลย
ปฏิกิริยาครับปฏิกิริยาข้างเคียงนี่จะเห็น
อืมจะเห็นเลย
ครับคือถ้าตัวไหนคือถ้าเป็นโรคอะไรที่หนักในตัวเราคือจะออกมาให้เห็นเลย
อืม
ครับถ้าเป็นเป็นภูมิแพ้ก็จะหนักกว่าเขา
เออ
ทีนี้ก็ต้องทนเอาหน่อย
เออ
<laughs> ครับ
ถามจริงกลัวไหมไอตอนที่มันโอ้โหทำไมน้ำมูกมันออกมาเยอะๆวันแรกที่กินนี่กลัวไหม
โอ้กลัวครับผมว่า
กลัว
มันจะใช่หรือทำไมมันเป็นมากกว่าเก่าปกติแล้วทานยาแล้วมันจะหยุด
อืม
<laughs> นี่มันมากกว่าเก่า
เออ เออ
กลัวครับกลัว
เออ
กลัวมากเลย แม่แม่ก็บอกว่ามันใช่หรือมากมันมันมากนะเป็นเป็นมากกว่าเก่าเลยไม่คือผมจะกลับมาจากอำเภอพาลูกไปถ่ายบัตรนี่
อืม
มาคือกลับมาแล้วก็จะมาทำงานคือมาทำเชื่อมเหล็กต่อรถพ่วงให้เขาครับผมทำงานอยู่ที่บ้าน
อืม
ต่อรถพ่วงเชื่อมเหล็กและรับงานเหล็กทุกชนิดแหละอยู่บ้าน
อืม
คือทำงานไม่ได้เลยครับมาแล้วก็คือคือต้องนอนอ่ะ
อืม
ครับต้องต้องนอนเลย
อืม
ครับช่วงกลับมาจากอำเภอนั้นไม่ได้ทำงานเลยนอน ครับแล้วก็พอตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็เริ่มมันเริ่มสางออกสางออกครับ แต่คือกลับมาตอนนี้คือคือหยุดแล้วไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเหรอตอนนี้ไม่มีน้ำมูกน้ำ
ครับ ครับ ครับ
เหมือนใช้ชีวิตปกติเหมือนคนไม่เป็นอะไรเลยเหรอ
ครับ ครับเจอขี้เถ้าเจอฝุ่นแต่ก่อนนี้ถ้าเป็นลักษณะนี้ที่ขี้เถ้าที่ปลิวมานี่ครับคือ เจอแน่นอนแล้วครับ
อืม
ครับน้ำมูกจะไหลจะเยิ้มจะจามครับ
อืม
ไม่ไม่ไม่หยุดเลย
อืม
แต่ก่อนก็ไปขายของที่กระบี่ก็ไปขายไข่ไข่ปิ้งนี่ครับ
ครับ
แต่ตัวนี้คือหลีกเลี่ยงไม่ได้เราขายไข่ปิ้งเราก็ต้องมีขี้เถ้า
อืม
แล้วก็มีไฟไปตลอดโอ้โหทรมานมากครับ
อืม อืม
หาไปก็ต้องเช็ดไป
อืม
บางทีนี่ผ้าผ้าเช็ดเด็ดที่เช็ดน้ำจิ้มด้วยมันไม่ทันก็เอาผ้าเช็ดน้ำจิ้มเลย ดังนี่จมูกนี่แดงไปหมดเลย <laughs> แล้วแสบ
เออ
โอ้โหทรมานมาก
เออ
ครับทรมาน
เออ
ครับทรมานจริงๆครับ
โอ้คนไม่เป็นไม่รู้เนาะ
ครับไม่เป็นไม่รู้ครับ
อืม
ครับ
อืมแต่ก็ดีเนาะแล้วเอ่อข้างเคียงอย่างอื่นที่เราได้ระบบขับถ่ายเราดีขึ้นไหมหอว่ายังไง
ครับดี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 ขึ้นกว่าเก่าเยอะ
อืม
แล้วก็คือหน้าตาดูอารมณ์นี่จะแจ่มใสขึ้นมาเยอะกว่าเก่า
อืม
แล้วก็จะกระปี้กระเป๋าคือแม่แม่แกบอกว่าแต่ก่อนนี่แกแต่คิดคือทำงานไม่ได้แหละจะเจ็บองค์เจ็บเอวคืออารมณ์อะไรต่างๆ คือไปทำงานแล้วก็แกว่าโอ้ดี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 ของเขาจริงให้แม่กินด้วยครับ
ให้ ให้แม่กินด้วย
ตอนนี้คือขวดที่สอง
ครับ
จะจะครึ่งแล้วกินกินกับแม่ครับให้แม่แม่ทานด้วย
อืมคุณแม่เป็นไรครับ
คุณแม่ก็อุ๊ยแม่แกโรคชราเป็นเยอะครับ เป็นปหาหมอนี่หมอบอกความดันแล้วก็เบาหวานก็มี
อืม อืม เบาหวานด้วยอืม
ครับ แล้วก็แกจะร้อนในเอวนี่เอวนี่เป็นมากเลยเอวของแก
อืม
พอมาทานตัวนี้นี่แกว่าโอ้ดีขึ้นมันมันจะไม่เหมือนเก่าแกบอก
อืม
ไปทำงานคือคือแต่ก่อนนี่แกจะอยู่ไม่ได้ไปทำอะไรแหละ
อยู่บ้านเฉย
ครับอยู่บ้านครับ
อยู่บ้านเลยทำไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้คือไปคือทำทำได้แกผมไม่เป็นไร
อืม
พาไปที่ไร่ที่สวนยางนี่แกจะ
ครับ
แกจะถางหญ้าหญ้านี่จะเอาของแกเลยแม่หยุดไม่ต้องทำของแกก็ไม่ไม่ไม่ยอม
อืม
แกว่าทำได้สนุกมันมันไม่เหนื่อยเหมือนแต่ก่อนแกก็บอกกับผมอย่างนั้นครับ
อืม
ครับ
มีอะไรจะฝากไปถึงคนที่เอ่อรับชม
ครับ
เทปนี้ไหมว่าเออผลิตภัณฑ์บอดี้ พลัสเนี่ย
ครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับบอดี้ พลัสนี่ตัวนี้นี่ผมว่าโอ้ดีดีมากจริงๆครับผมไม่ได้เป็นหน้าม้าเป็นอะไรมันถูกกับผมโดยตรงครับไม่ได้เป็นหน้าม้าเป็นอะไรคือมาให้ทางบริษัทคือได้เงินอย่างนี้ไม่มีครับ
อืม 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 ครับ
คือผมพูดจากใจจริงของผมคือเจอเจอจริงๆอะครับ คือดีดีดีมากเลยครับผมยอมรับว่าดีจริงๆ
อืม ครับ
ครับ ก็ไม่มีอะไรมากมีอะไรเยอะเลยครับ
ครับ
ก็ทำไรทำอะไรคือเราก็พูดไม่ค่อยเก่งปกติจะไม่เคยพูดกับไมค์อันนี้อย่างนี้ ครับ
เออ
ครับ
โอเค
ครับผม
วันนี้นะครับทางบริษัทนะครับไทม์ไลน์ก็ขอมอบบอดี้
ครับ
พลัสนะครับ ให้เป็นของขวัญให้พี่นะครับ
ครับผม ครับ
ครับขอมอบให้พี่พี่จะได้เอาไปกินต่อเนื่องนะครับ
ครับครับผม
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับครับ